21 มิถุนายน เหตุผลของเหม่ยหลิง อย่าข้องแวะกับปัญหาอันโง่เขลาและไม่เป็นสาระ ด้วยรู้แล้วว่าปัญหาเหล่านั้นก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องไม่เป็นคนที่ชอบการทะเลาะวิวาท 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อ 23 24 ตอนที่คอมมิวนิสต์ครอบครองประเทศจีน ผู้นำชาวจีนที่เป็นที่ยอมรับคือท่านนายพลเชียงไคเชก ผู้ได้ตั้งรัฐบาลของเขาที่เมืองฟอร์มอซา ซึ่งปัจจุบันก็คือไต้หวัน ภรรยาของเขามาดามเชียงไคเชก เป็นนักพูดเพื่อสันติภาพที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอก็เป็นแค่เด็กหญิงเล็กๆในประเทศจีน ชื่อของเธอในครั้งนั้นคือเหม่ยหลิง ชื่อของเหม่ยหลิงแปลว่าชีวิตที่สวยงาม แต่เธอก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ไม่ค่อยทำตัวสวยงามนัก วันหนึ่งมิสซิสเอนสเวิร์ธมาหาเหม่ยหลิง เพราะว่าเหม่ยหลิงเพิ่งทะเลาะกับเพื่อนคนหนึ่งมา เหม่ยหลิง เธอกล่าว เธอไม่อายบ้างหรือที่ทำตัวแบบนี้ ไม่ค่ะคุณแอนสเวิร์ธ เหม่ยหลิงตอบอย่างไร้เดียงสา ทำไมเธอถึงทะเลาะกับเขา ผู้หญิงคนนั้นถาม หนูไม่รู้ค่ะ เหม่ยหลิงยักไหล่ ทำไมผู้คนถึงทะเลาะกัน ทำไมต้องมีความแค้นระหว่างครอบครัว และมีสงครามระหว่างชนชาติ ต่อไปนี้เป็นเหตุผลบางข้อของความขัดแย้ง ในข้อไหนที่สำคัญ ข้อไหนที่ดูไร้เหตุผล 1. ความไม่ยุติธรรม อาชีชิปโพวิก วันที่ 3 มิถุนายน รู้สึกว่าพ่อของเขาไม่ยุติธรรมในการใช้เงินไปซื้อเหล้า ทั้งที่ครอบครัวของเขาจำเป็นต้องใช้เงิน 2. อุบัติเหตุ กูกริเอลโม มาโคนี วันที่ 4 มิถุนายน พบว่าตัวเขาเองมีปัญหากับพ่อแม่ เพราะเขาบังเอิญทำให้กางเกงสีขาวของเขาเปื้อน 3. สิ่งกีดขวางถนน จูดี้และเพนนี วันที่ 5 มิถุนายน เกิดขัดแย้งกัน เนื่องจากสิ่งกีดขวางที่ชื่อว่าการวิจารณ์ 4. ความแตกต่าง เท็ดและบ๊อบ วันที่ 6 มิถุนายน เกิดขัดแย้งกันเนื่องจากความแตกต่างในวิธีการแก้ไขวิกฤตการณ์ในเวิลด์วิชั่น 5. ความอิจฉา ฮิลเดอร์คิดว่าหลุยส์ในวันที่ 11 มิถุนายน จะมาแย่งงานเธอ นี่เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดปัญหาในที่ทำงาน 6. ศาสนา พวกอันธพาลในดันดีสกอตแลนด์ วันที่ 13 มิถุนายน ก่อสงครามเล็กๆ ระหว่างศาสนา 7. ปัญหาส่วนตัว ไมเรส วันที่ 14 มิถุนายน ไม่มีเพื่อนและไม่รู้ว่าจะหาเพื่อนได้อย่างไร 8. เงิน คนส่งเอกสาร 3 คน วันที่ 16 มิถุนายน มีความขัดแย้งกันในเรื่องเงิน 9. ทรัพย์สมบัติ ปัญหาของเอเลน วันที่ 17 มิถุนายน ก็คือจักรยานของเขาถูกทำให้เสียหาย 10. เวลา วิกกี้ วันที่ 19 มิถุนายน ไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับทุกอย่างที่เธออยากจะทำ เรื่องบางเรื่องก็ไม่มีค่าพอที่จะต้องไปถกเถียง แต่บางเรื่องก็สำคัญและจำเป็นต้องจัดการ